มีดูไว้นะ เนี่ย คู่แข่งของหมีเอง แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ๊งฮัตชู และวันนี้ค่ะปิ๊งก็อยู่ที่ค่ายมวยเพชรประสิทธิ์นั่นเองค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้นะคะปิ๊งก็จะมาเรียนมวยนะคะ idolfight นะคะที่ผ่านมาเนี่ยคือใครๆก็ได้ดูใช่ไหมติดมาแรงคือแซงทางโค้งขนาดนี้ ตอนแรกนะคะปิ๊งก็ติดต่อไปทางลูกหมีนะคะ ว่าขอไปดูด้วยอะไรแบบนี้นะคะ นัดกันแบบอย่างดิบดีเลย บอกว่าเดี๋ยวจะไปถ่าย แต่ปิ๊งๆค่ะผิดเอง จำวันผิดนะคะ ก็เลยอดไปนะคะ แล้วก็ลืมแบบคือลืมอะแต่ว่าตอนนี้นะคะได้ข่าวว่ามีซีซั่นสองถ้ามีแข่งผู้หญิงนะปิ๊งปิ๊งเนี่ยจะขอไปขึ้นชกเองเลยนะคะ และคู่แข่งขันของปิ๊งปิ๊งนะคะ ที่เหมาะสมกับปิ๊งมากที่สุดนั่นก็คือ wannabe mee นั่นเอง แล้วเจอกัน แต่วันนี้ขอซ้อมก่อน อันดับแรกต้องไปวิ่ง <laughs> สองรอบ มีดูไว้นะ เนี่ยคู่แข่งของหมีเอง หมี ไม่เอาแล้วนะ พูดเล่นนะเมื่อกี้ ต่อไปนะคะ วิ่งเสร็จแล้วสองรอบ ครูบอกว่าให้กระโดดเชือก กี่ครั้งคะ
สักร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบเลยเหรอ
นั่นแหละ ยกของสี่ สามรอบเหรอ เออ เงี้ยนะ ตัวตัว อ่า
มันหมุนอะตอนนี้คุณครูบอกว่าให้มาพักเหนื่อยแล้วก็ถ่ายรูปเล่นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยแล้วไม่ได้ถ่ายรูป <gasps> ตอนแรกนะคิดว่ามาเล่นๆนะ แต่จริงๆแล้วคือแค่เนี้ยได้เหงื่อได้ออกกำลังกายจริงๆนะที่สำคัญ <laughs> เหงื่อจากกล้องโคตรเยอะหนุ่ย <laughs> โคตรเยอะไหลเป็นน้ำตกอะไรเป็นน้ำตก
สอง
สอง
สาม
สี่
สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหก
ทีนี้ลองหมัดซ้ายหมัดซ้ายเขาเรียกว่าหมัดยับอ่าซ้ายก่อนต่อยให้มาต่อยวันนี้ไม่ต้องแรงเบาๆก่อนปึ้งอ่าแต่ดึงกลับอ่าซ้ายปึ้งอ่าให้โดนให้โดนทีนี้ก้าวซ้ายด้วยยับปึ้งแล้วก้าวอ่า
อัดแยบ
ถ้า <coughs> ถ้าไม่ก้าวมันไม่โดนใหม่นะครับยับซ้ายก้าวมาด้วยปึ้ง
ฝึก basic ท่านะคะ ก็เหมือนเป็นการได้ warm ก่อนแล้วก็ต้องต้องแบบว่าโฟกัสกับสิ่งนั้นจริงๆนะ ต้องมีสมาธินิดนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต่อไปใส่นวม นี้ต่อไปนะคะเป็นระดับสองนะคะ หลังจากที่เรา warm ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถามว่าจำได้ไหมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ต่อยขวา อ่าต่อยอึบอ่าต่อยอึบอ่าเตะเตะขวา
เตะขวา
อ่าฮึบอ่าเวลาเราเตะเตะบิดชกขึ้นมาเตะ อึบอ่าเตะมา อึบอ่าแทงเข่า
ให้เขา
แทงแทงเข่ามา ตีใช่ตีตีอย่าเกร็งไม่ต้องเกร็งตีปึ๊บอ่าใช่เวลาตอนไม่ถึงไงเข้ามาศอกศอกอึบอ่า
อ๋อ
อึบอ่าศอกซ้าย
น่าจะเทือนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าพักพักก่อน อ่านั่งลง sit up ครับ sit up
Sit up
อ่า
เรื่องนี้พักจริงๆวะเนี่ย
อ่า sit up แล้วกัน
ครูบอกพักแต่ว่า sit up พักคือการพัก
อ่าสิบที <laughs> เร็วสิบที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบอ่า
หนูไม่อยากพักเลย
อ่า
การพักคือการ sit up
อ่า
คือวิวีขอสารภาพเลยนะคะว่าจริงๆแล้วกะจะมาเอาภาพสวยๆนะคะ คือยอมแพ้ตอนนี้ทันไหมคะ idolfight เนี่ยไม่เอาแล้วได้ไหม
อันเอิบมา เอิบมาปันศอก เอ้ยศอกได้เอ้ยอ่อนแอนแล้วเอ้ยพัก อ่าซิทอัพกันเร็ว
มาทำอะไรที่นี่
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเค
นี่ skill หนูเทพมาก ใครก็ได้อะ มาเลย เมื่อกี้ไม่ใช่มุกด้วยนะ ครูเคยดู idol fight ไหม
เคยครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวหนูจะจะไปลงเหรอเนี่ย
แล้ว ไปต่อยมวยสากลนะ
เดี๋ยวลงครูมองเหมือนแบบอ๋อจะไปลงเหรอตายแน่นอนเลยอะ
โอ้ยจะไปลงซิงชั่นนะ
ใช่
ไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้ยะ เอาละค่ะและนี่นะคะก็เป็นครั้งแรกของปิ๊งปิ๊งนะคะ โอ้โหวันนี้ หนักเอาการเหมือนกันแต่ก็ชอบนะคะรู้สึกสนุกดีตอนแรกๆก็เหนื่อยแต่พอหลังๆก็รู้สึกแบบโอ้ชอบมากอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะที่แห่งนี้ใครที่อยากออกกำลังกายนะคะก็มานี่ค่ะเพชรประสิทธิ์มวยไทยยิมนะคะขอบคุณสถานที่ที่ให้ปิ๊งปิ๊งได้มาป่วนด้วยนะคะตรงนี้ก็ไม่แพงเข้ามาได้มีตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะซีซั่นสอง Idol Fight เจอปิ๊งปิ๊งแน่ แต่ตอนนี้ขอซ้อมก่อนเก็บตัว มีแฟนอะไรจะมีแฟนเมื่อไร